อ่ะจะกดก่อเกมสองนะ
กดนะ
สามสองหนึ่ง
ปึ้งโอ้โห
โอ้โห
แมปเรือจบแล้ว
ถามหน่อยนะ โรตี้บอกแค่ด่านสว่างโอ้โหวันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีก
อ่า night vision อีกรอบหนึ่งแล้วสินะ
เมสผมส่งให้ดูในดิสแล้วดูแล้ว ก่อนจะลบ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง ส่วนตัว
มองโลกในแง่ดีก็คือ มันก็ไม่มีปิดเปิดไฟเหมือนเอสเทอะอันเนี้ยดี
เฮ้ย โอเคพี่ปั้นผมบันทึกไว้เรียบร้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับไปไหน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 
ผมยังไม่ผมยังไม่อยากโดนตำรวจจับเลยต้องรีบลบก่อน
เนี่ย
เกิดบนไหนเนี่ยอ๋อ
อ่ะอย่าพึ่งต้องคุยกันก่อน
โอ้ยโอ้ย
เอออย่างน้อยก็สว่างว่ะเซฟเพจแล้วมั้ง
อ่ะได้ที่แอบแล้ว
ใช่ผมแอบอะ
เห็นไหมเนี่ย
แต่แอบ
เคยตอบสมัยก่อน
มีดมีดมีดจิ้มเรียบร้อย
ฟาร์มเพชรก่อนไม่ไม่รู้จะเข้าดีไหมอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซีบอกจากฟาร์มเพชร
รีวิว Wi-Fi หน่อยครับ
อะไรนะ
Wi-Fi รีวิว
อะไรครับเนี่ย
เจอที่ซ่อนแล้ว
คุณคุณเมตตี้
ว่าไงจ๊ะ
Wi-Fi เป็นไงบ้างครับรีวิวให้ฟัง
อ่า หรือไม่เข้าไปดูในไลฟ์ไลฟ์พี่เลย เราเข้าไปดูไลฟ์อะเราดูว่าเป็นเป็นไงบ้าง
ตั๋วมันก็
วันนี้ก็
ตั๋วมันก็ลื่นนะเพราะยัง
ลื่นใช่ไหม
ไม่มี เพราะยังไม่มีช่วงไหนกระตุก
โอเคแสดงว่าเน็ตโอเคแล้วมาดิ
อุ้ย What the
เฮ้ยปืนในสวัสดีดีขอแล้วกัน
ขอทุบเลย
ไม่ถูกที่สบายใจแล้ว
ขอทุบเลยเหรอ
คุมยากชิบหายไรเฟิล
ทุบด้วยค้อนเลยเหรอเนี่ย
เอาเว้ย
ปืนหลุดแดนโดนโดนแน่
โอเค
โอ้โห
ฉันโดนต่อ
จริง
ปืนหลุดอาจจะ มันโดดลงน้ำทำไมหนู
ไม่ได้โดดลงน้ำโดดตก อ่าไอ้นั่น
เฮ้ยเดี๋ยวโดนตี โดนตีสเปรย์
เฮ้ย
มีดมีดมีดจิ้ม
โดนหลอก เฮ้ย
ไม่ตาย ไม่ตายได้ไง
ประเทศ ประเทศไทยระวังโรคระบาดใหม่ คือโรคที่มีชื่อว่าซอมบี้ฮะ
อ๋อ
ไม่ทันแล้วล่ะ
เขาบอกมันเป็นโรคมาจากเกาหลีอ่ะเขาบอกว่าเหมือนเป็น เป็นไข้หวัด แต่ว่ามี
มีสองใช่ไหม
แต่ว่าหนักกว่าไข้หวัดใหญ่
โอเค ขอตีนู้นก่อน
เออ มาก็มาเถอะ มันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขอขอตีนู้นกันขอตัด
ซอมบี้นี่ก็คือแบบ
เดี๋ยวมาได้ได้
คนที่ติดเป็นซอมบี้ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ไหน เฮ้ยเดี๋ยว พี่พี่พี่เกิดตรงนี้เลยเหรอ บางทีเกิดใกล้กันก็ระแวงใช่ไหมล่ะดูดิ
เอ้า กำลังจะจิ้มมีดพอดี
โอ๊ะ
Mission fail
สไนเปอร์เลย
กำลังกำลังจะกำลังจะพร้อมจิ้มพอดีสุดสุดท้ายโดน
เอาเลย
โอ้โหจบ
อะไรเนี่ย เฮ้ย
แอบบนโอ้ไม่
หึ ทำไมได้ยินเสียง
ก่อน
ไม่เจอ
ทำไมได้ยินเสียงคนเกิดใกล้ๆกันหมดเลยวะคืออะไรเนี่ย
ในหูฝาดหรือเปล่า
เฮ้ย จะหันมาทำไมวะ อย่ารู้ ไม่ได้สังเกตนะ
จะเอ๋ตัวเอง จะดี
โอ้ตะกี้ไม่มีเลยอะแต่ว่า <laughs> ลงมาแล้วเรามากะอีมาโลกาไหลไหลหลังอะไรเนี่ย
โอ้เดี๋ยว
อะไรของพี่อะ
โอ้ยลวก เบาเด็ก
พี่น้อง
เฮ้ย
เอาไอ้
เอ้าอะไรเนี่ย
สวัสดี
ทำไมวุ่นวุ่นวายนะ โคตรวุ่นวายเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ต้องมี เป็นอะไรกันบอกว่าไอ้ไปตรงหอคอยข้างบนกันเนี่ย
จะไปรู้ไหมล่ะเอ้ย
ไอ้หอคอยข้างบนมีอะไรกันเหรอ
มันมันมันมามันมันเลงเพลงกันอยู่
แค่ใช้ปืนกีตาร์
ผมเนี่ยแหละ อะไรคือตายจุดเดิมแล้วเกิดจุดเดิมวะ
ไอ้ปืนกีตาร์ยืมหน่อยแล้วกัน
เอ้ยเอ้ยขโมยขโมย เอาเอา โอ้ลุยเอามีดแทง
ตายซะ ก็เสียไป
อู้กีตาร์ฉันขอ
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
พอพอกูเห็นแล้วปุ๊บ เออ
เหี้ย ไม่มีคนทำไมมีแต่คนคอยปืนกีตาร์ผมนะ อะไรนะ
แม่งก็ไปบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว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 ใคร
บอกเลยปืนสายสะสมมาผมก็ถึงอาจจะน้อยกว่าทุกคนแต่ก็พอมีอะ อีอี ใครเป็น
อุ้ย
มีดมีดจิ้มจิ้มจิ้มโอ้ยโอ้ยก่อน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 
ช้าก่อน
อ่ะ
อย่านะ
เออ
อย่าเชียวนะ
เฮ้ย
จิ้มอ้าวเรียบร้อย เออ
เฮ้ยรถ
กำลังเป็นสไปเดอร์แมนอยู่เลยก็หมายว่า
เออ ตลกอ่ะ เปลี่ยนปืนละ
หน่อยนี่
ครับเฮ้ยเดี๋ยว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  เนี่ย
มีคนถือ อาร์ พี จี อ้าวเรียบร้อย
เอาไงกัน
อาร์ พี จี
โอ้ย ยิงยากจัง
ฉันขอนะ
โอเคตาเสียงนี้น่าจะมีไม่กี่คน เฮ้ยบ้า ปืนกีตาร์นั้นยังยังไม่หมดอีกเหรอฮะ
เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อ่าไปเหรอโอเคแกโอเค
ไป
ไปนั่ง
เจอกัน
ขอพิจาร
กินต่อ ไปแล้ว
โอเคครับ
ชิดชิด
อุ้ย ที โฟร์ my god เออเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
หู
อ๋อตกใจเลย
อ๋อ no
แล้วตรงนี้มันอะไรเนี่ย นะ อ้าว ใครไปไหนละ อืม อ๋อ เลย อืม
ณา
เออเกรเนต
อื
เฮ้ยไกลไป
ม
เฮ้ย
นี่แหละ
เหี้ย
เฮ้ย ใจเย็นๆก็คุยกันก็ได้เนี่ย
วางโค้งหัวเลยครับ
ใช่
ไม่มีใครอยากคุยกับนายอ่ะ อยากคนอยากให้ลูกปืนนาย
ไอ้ เออ
เสียใจด้วยว่า
มันเกือบตาย
ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อ
ไอ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไปก็เอาดิ ไอ้ยังเกิดกันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
มีคนที่ไหน บารุกากำลังมา
นี่จิ้มไม่โดน
โอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่โดดซะด้วย
เอาว้าว
เอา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 หาหาไม่เจอเอาเอาเอา
เอือลูกซอง
เฮ้ยจะ
อ่ะ
เอ็มสามสองมาไง
โอ้ my อือ ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรตรงนี้
วะ
จิ้ม เออ เอาที่สุด
ไม่ไหวแล้วเอาปืนนี่มาเด้
มี เอ ดับเบิลยู เยอะอยู่
เออ
เอา อุตส่าห์ตามหลังมาแต่แต่ ไป ทำอะไรเนี่ย เอือมันถึงหัวมันทำอะไรยิงไม่โดนเลย เอ้า
เฮ้ย เปลี่ยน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  ช่วงนี้หน้าร้อนช่วงนี้หน้าร้อน
เฮ้ย โอ้โหแล้วนี่ด้วยจนกระสุนหมดเลยวะนะ
ช่วงนี้หน้าร้อนครับช่วงนี้หน้าร้อน
ปืนฉีดน้ำมันเลยอืมน่าสนใจ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำนี่ ขอเล่นก่อน
ช่วงนี้หน้าร้อนอะ ไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ย ไหนๆเอาปืนนี้มาเล่นหน่อยสองทวง
เฮ้ยแต่คนมันเยอะอะคนมันเริ่มมากันแล้วอะ
เออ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 
เออ
เห็นตามแมทก็แบบเห็นที่พัน
เกมเกมสามดีไหมแต่สี่สิบคิวนะเกมสามอะเท่านั้นอ่ะ
เฮ้ยเกมสามต้องแปดสิบฟิลดีพ่อหนุ่ม
เกมไทยต้องนานๆ
เอาได้จัดไป
ปลดปลดปืนไหมปลดปืนไหมปลดปลด
รอบเออรอบนี้ปลดนะคือใครอยากเล่นอะไรอิสระเลยทีนี้
แคปแต่ยังเป็น New Classic อยู่
จริงๆซุปเปอร์มาแล้วต้องมา
มันก็เป็นคลาสสิกครับ
เฮ้ย triple barrel
มันจะเป็นในคลาสสิกที่ custom ปืนทุกปืนได้เลยอะในนั้นอะ
โอ้โหโดนแน่
ผสมปนเปอะ คือใครอยากใช้เจนงเจนัทมาหลอกก็ใช้ไปเถอะ
โดนแน่เอเคเทพ
โอ้ไปฉีดน้ำขอบคุณครับ
ประมาณนี้ มันเดตี้อะเอาไม่ใช่โรตีดีกว่า
ว่าทำไมทุกคนชอบปืนแบบนี้กันจัง เจ้าของปืนบอกปืนคืออะไร
นายมั่ว
เฮ้ยฉีดน้ำเนาะฉีดฉีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม damage แปด
เอ่อปืนฉีดน้ำ
นั่นแหละ damage damage
damage มันมันไม่ได้แรงขนาดนั้นครับมันเบากว่า เอส เอ็ม จี ธรรมดาอีกมั้ง มันปืนสะสมอะ
สงสัยต้องตีบวกกระสุนน้ำสักหน่อย
โอ้ ยิงเป็นน้ำพิษอะทีเดียวตายไง
ไม่ครับตอร์ปิโด
เฮ้ย
โอ้เป็นก็เกินไป
โอ้ขอบคุณครับ
ปืนตก
เอาเว้ย
ปืนอยู่
มือฉีดน้ำ
ปืนมันตก
เอ้ยเอา
ปืนมันตกไม่เข้ามัน
เรียบร้อย
สวัสดีครับ
วุ่นวายสุดเลย
เนี่ยรู้จักเปล่า
รูดรูดหมดแม็ก
ลูกซองกี่ปั๊ม อะไรวะนะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกันหมด
นอนในมือสั่นเลย
อะไรกันมันน่ะ
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมไอ้ตรงเสาหอคอยมันนัวจังวะ
โอ้คอยมันเป็นอะไรกัน
โอ้ยคนวุ่นวาย
นูนเนียนูนเนีย
วุ่นวาย โคตร
วายเกิด
เฮ้ยหลัง
นะฮะวันนี้
ไอโดน
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ย
อย่าลืมนะครับทีสุดท้ายใช้มีดนะครับผม
ชักมันเออยิ่ง damage ยิ่งเบา
เฮ้ยห้าสามแล้วเหรอเนี่ยอะไรดิ
ใช่ แล้วยิงระดับกว้างด้วย ก็ใครยิงหลังเนี่ย รู้ตรงร้อยละ
กันละช็อตกันละไม่ไหว
อืม
ออโต้ช็อตเกียร์
ได้เลยเดียว
ช็อต
หลังหลัง
ข้างบนหัวนายอะมีคนถือเอ็มจีกาดลูกนายอย่างเมามัน
เออ
โอ๊ย โอ้ อะไรวะนี่ ใครยิงวะ
อ้าว จบ
จะหนียังไงวะโอ้ย
เออ
หนีไม่ได้เว้ย
เอ้า เมื่อกี้ใครสะกิดวะแล้วหาตัวไม่เจอ
โอ้ย
เออ เออไม่ตายโอ้เหลือสี่ เฮ้ยมาอมตะเฮ้ยหลังเข้าปืน เอาจบแล้ว
อ้ว
มันกันหลังพอดี
ประเด็น
ยิงแล้วตัวกระเด็นเลยเหรอ
ห้าเก้าแล้วมีดแล้ว
เอาละ วันนี้พี่มาไปไหน
ไม่ได้แบบโซ
ยิงเถอะ
ทิ้งปืนก่อนเผื่อจะพลาด
พักก่อน
โอ้โหสกินดีวายไม่อยากได้ที่ผ่านเลย
เอ้าหาไม่เจอ น้องกระโดดตอนไหนวะ
เหือ
มาหาข้าวซะดีๆฉันต้องการชาซิมิ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซาชิมิเฉยอร่อยเลย
เจอแล้วอ้าว ลัส
ไข่มันลิ้น มันระเบิดวะ
ติ
อ๋อ
ติ
โอ้โห คนเกิดก่อนได้เปรียบอ่ะ เอ้ยเกิดหลังดิ เออ เออเออเออ
ระวังมันด้วยกันระวัง
มีพิษ ฮัลโหล
ระวังตัวมันจุดครับ
เอาเอามีดด้วยกันนะเอาเรียบร้อย
อ้าว
เอาเอา
เอ้ย reload ปืนอยู่
จิ้มเอ้ยเอ้ยอ้าวมัน reload จิ้มไม่โดน
เออ
โอ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนหมด เปลี่ยนหมด
เอา
แมนนวลอยู่
เอาเอา
เอออ้าวยิงเลย
อ้าว
เอาทิ้ง
ตะกี้ไม่
ไม่นะ